มาแล้วครับเราก็กลับมาแล้วครับมามามาคลิปที่แล้วมีหลายคนบอกว่าเสียงผมเปลี่ยนจริงๆไมค์ที่ผมใช้อัดก็ไมค์ตัวเดิมเสียงพูดก็เสียงผมคนเดิมแต่ที่ไม่เดิมคือ Windows จาก Windows สิบกลายเป็น Windows สิบเอ็ดอ่า Windows ทำผิดหรือจริงๆแล้วเสียงผมเปลี่ยนอ่าอันนี้ก็น่าคิด <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาหาคำตอบดูกันอีกครั้งในคลิปนี้ถ้าพร้อมแล้วก็ ไป มาแล้วครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับ Feed and Go ใน part ที่หนึ่งร้อยสิบห้านั่นกินน้ำไปเสียงแหบจนได้ <laughs> นั่นแหละครับคุณผู้ชมต่อจากคลิปที่แล้วเลย <laughs> ซึ่งคลิปที่แล้วเราก็ได้เล่นอัปเดตสุดเพี้ยนกับแมวหน้ายิ้มกันไปแล้วคุณผู้ชมซึ่งก็ถือว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมเลยขอมาต่อให้คุณผู้ชมดูกันอีกหนึ่งตัวเป็นตัวดึกดำบรรพ์ตัวใหม่ของแมปนี้นั่นเองอ๋อ ไม่พูดเยอะให้มากความเดี๋ยวเสียงจะเปลี่ยน <laughs> ตัวนั้นก็คือตัวนี้เลยคุณผู้ชมอ้าวเลยซะงั้น <laughs> ตัวนี้คุณผู้ชม Dorudon นั่นเองอ่าซึ่งตัวนี้ก็เหมือนตัวที่แล้วเลยไม่ค่อยจะมีข้อมูลข้อมูลทางชีวภาพข้อมูลที่แปลเป็นไทยนี่แหละเออจำได้ว่าคลิปที่แล้วก็เล่นแต่เล่นอีกคงไม่เป็นไรกันคลิปเงียบ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอไปหาข้อมูลของตัวนี้ก่อนละกันคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะมีข้อมูลอะไรบ้างไปดูกันเลย Dorudon หรือสำหรับภาษากรีกเรียกว่าหอกฟันที่อยู่อาศัยชายทะเลของอเมริกาเหนือแอฟริกาตอนเหนือและมหาสมุทรแปซิฟิกยุคประวัติศาสตร์ปลายยุคอีโอซีน สี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสาม ล้านปีก่อนขนาดและน้ำหนักประมาณสิบหกฟุตยาวครึ่งตันอาหารปลาและหอยลักษณะเด่นขนาดเล็กฟันที่โดดเด่นรูจมูกด้านบนของศีรษะขาดความสามารถในการระบุตำแหน่งและเท่าที่ผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับ Dorudon ถูกจัดเป็นประเภทของวาฬโบราณที่สูญพันธุ์ไปแล้วนั่นเองคุณผู้ชมเออคร่าวๆก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับข้อมูลของ Dorudon เอาเลยครับคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นกันเรามาดูที่ stat เริ่มต้นของตัวนี้กันก่อนเลือดเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด damage สี่สิบเอ็ด น้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัมความเร็วในการกัด ศูนย์จุดห้า ต่อวินาทีส่วน ability ของตัวนี้มีเพียงหนึ่งเดียวนั่นก็คือการหายใจหายใจอย่างเดียวทำไมหายใจตาย <laughs> และคลิปที่แล้วผมจำได้ว่าจุดเกิดของ Dorudon มันอยู่ตรงกับเมกาโลดอนเลยคุณผู้ชมเออเหมือนรู้ชะตากรรมว่าเกิดไปเนี่ยอืมอร่อย <laughs> อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับคุณผู้ชมว่าผมเกิดไปแล้วเนี่ยจะอร่อยพอละไปกันดีกว่าคุณผู้ชมไปดูกันเลย อยู่นั่นไงไปดีกว่าผมมาอยู่ตรงนี้แล้ว <laughs> เอาเลยครับคุณผู้ชมตามธรรมเนียมของคลิปเราแล้วเริ่มต้นผมขอมาลองกับตัวที่ไม่ควรจะมาลองแต่ตรงนี้ไม่ควรจะมา อะไรครับเนี่ย ขอลองอีกทีคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้เอาคอนเทนต์แต่ตรงนี้จะเอาตัวไหนดีมาอ่าทีละตัวไม่เอาหลายตัวอย่า stat เริ่มต้นของเราก็ถือว่าค่อนข้างเยอะคุณผู้ชมไม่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 เอาเราจะวนกันทำไมเนี่ยแหมอยู่ไหนอยู่นี่เอากัดไม่โดนโอ้ยขอบคุณมากครับมาโอ้นี่ไงว่าแล้วมันต้องเป็นแบบนี้
Later.
เมื่อกี้นี้ก็ทำให้ผมได้รู้แล้วว่า stat เยอะกับเหลี่ยมเยอะอันไหนมันดีอ่าสงสัยตัวนี้อยากโดนเหลี่ยมที่ตายครั้งนี้ผมไม่ได้ตายเอาคอนเทนต์แต่ตายจริง <laughs> แล้วเนื้อมันไม่กินด้วยโธ่ ถ้าไม่ติดว่าเดี๋ยวคลิปมันจะจบเร็วผมคงไปเหลี่ยมกับวาฬสเปิร์มให้คุณผู้ชมดูแล้วเออเพราะเท่าที่ดูเหมือนว่า Dorudon ตัวนี้จะหาเวลอย่างง่ายนะครับเนี่ย คือเหมือนแค่นี้จะได้มาห้าเวลเลยคุณผู้ชมเออถ้าผมไปเหลี่ยมกับวาฬสเปิร์มตั้งแต่ตอนนี้จากคลิปสิบนาทีคงจะเหลือสักห้านาที <laughs> หายใจก่อนคุณผู้ชมหายใจ ขออีกหนึ่งตัวแล้วกันนะครับเพื่อความสบายใจนี่เลย damage เข้าสองร้อยแปดสิบจะไปเหลืออะไร อะไรคุณผู้ชมครับสติ๊กโซซอรัสสามารถจัดการกับโคโนโซซอรัสตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะถูมาหาผมทำไม ในเมื่อมันเป็นไปแล้วผมก็ขอละกันนะอานานมันเป็นไปไม่ได้มันยังไม่ตายนั่นไง <laughs> ถอยเลยคุณผู้ชมถอยเลยผมขอไปลองกับฉลามขาวตัวเดิมละกันนะครับกับเลเวลแปด ยา คือว่ายเข้ามาหาผมแล้วจะมาเลี้ยวกลางทางแบบนี้ไม่ได้ <laughs> เหมือนจะไม่ใช่ตัวที่กินผมก่อนหน้านี้คุณผู้ชมคือตัวที่กินผมก่อนหน้านี้เหมือนจะโหดกว่านี้เออหรือจะเป็นตัวข้างล่างนี้มาลองดูกันหรือว่าตัวผมใหญ่ขึ้นคุณผู้ชมเลเวลแปดเนี่ย ก็เป็นไปได้นะครับขอลองอีกตัวเพื่อความชัวร์อ่าเหมือนจะตัวใหญ่ขึ้น <laughs> เลเวลสิบห้ากับโคโนซอก็คงไม่ใช่ประเด็นนะครับเออ damage เข้าห้าร้อย <laughs> คือเพื่อนหายไปไหนหมดทำไมมีแกอยู่คนเดียวเออจริงๆเลเวลสิบเจ็ดเราอาจจะสามารถจัดการกับบอสได้แล้วนะครับคุณผู้ชม นั่นหาเรื่องมาเป็นเรื่องอีกแล้ว <laughs> แบบนี้ผมก็ว่ายเข้าไปด้วยความเร็วสูงสิโอ้ขอเลยขอเลยมามาวัดกันเลยคุณผู้ชมมาวัดกันเลยเมกาโลดอนเออ <laughs> ถามจริงคือกัดเมกาโลดอนเข้าทีละพันสามโอ้คือดูท่าแล้วคลิปนี้คงจะจบไวจริงๆอ่ามันมันว่ายมามันว่ายมาอย่าอย่านี่คือผมเก่งรอหลายรอบแล้วนะเนี่ยคุณผู้ชมเออแต่เมกาโลดอนมันไม่กัดผมนะครับเนี่ยคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าแต่ตัวนี้กัดไงทีเดียวแตกกันเลยทีเดียว ดูเหมือนว่าคลิปนี้คงจะไม่จบเร็วละคุณผู้ชมเพราะว่าเรากลับมาเริ่มใหม่กันตั้งแต่ต้น <laughs> กำลังจะกลายเป็นพระเจ้าอยู่แล้วเชียวแหมแต่เมื่อกี้นี้ผมก็ได้ทำการย้อนกลับไปดูช่วงเมื่อกี้นี้แล้วนะครับคุณผู้ชมปรากฏว่าเมกาโลดอนทำ damage กับผมอยู่หนึ่งครั้งแต่ว่า damage เข้าแค่สี่ร้อยกับกันพอกนาโทดอนอีกหนึ่งตัวครั้งเดียวครั้งเดียวผมกลับมาอยู่นี่ <laughs> โธ่ ได้มาหกเวลนะครับกับสติ๊กโซซอรัสตัวเมื่อกี้นี้บวกกับเนื้อของตัวไหนก็ไม่รู้ อ้าวสุกี้หม้อรวมแบบนี้มันต้องยกหม้อคุณผู้ชมยกหม้อสด <laughs> อ้าวโคโนซอมองเท่งไปแล้ว <laughs> ยังไม่ทันจะได้เหลี่ยมเลยคุณผู้ชมเออนั่นแหละสวยขอฉลามวาฬตรงนี้อีกหนึ่งตัวนี่ได้สิบสี่เวลนะครับคุณผู้ชมคงไม่ต้องเหลี่ยมกันละคุณผู้ชมเพราะว่าเราจะมากันแบบซึ่งซึ่งหน้าอย่างนี้ damage เข้าห้าร้อยนี่จะเอาที่ไหนมารอดคุณผู้ชม <laughs> แมวน้ำคุณผู้ชมขอดูดเลยเอ้าดูดได้เฉย <laughs> ดูดได้หนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวตัวนี้อ้าวดูดไม่ได้นะครับเหมือนว่านาวานจะตัวใหญ่เกินอ่ะนี่ไงแมวน้ำดูดได้นะครับโอ้ตรงนั้นเพียบเลยขอไปดูดก่อนคุณผู้ชม <laughs> นี่แหละดูดให้หมด นี่นี่เลเวลสิบแปดขออีกตัวมานี่
A few moments later.
ก่อนหน้านี้ผมลองที่เลเวลสิบแปดนะครับครั้งนี้นี่เลยเออไม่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 อย่าไปเข้าข้างหน้า <laughs> เออเรียบร้อยนะครับเกือบไปแล้วคุณผู้ชมได้มายี่สิบหกเวลเดี๋ยวเดี๋ยวดูดดูดก่อนแถวนี้เหมือนว่าจะเริ่มตัวใหญ่กันแล้ววาฬเพชฌฆาตจะไปไหน นี่เลเวลสามสิบนะครับเออ ไม่ถึง <laughs> ว้า ผมเตรียมใจไว้แล้วคุณผู้ชมมาพีชีอ้าวกะมาแบบพีชีแต่ดันชนะเฉย <laughs> ทีนี้ก็รู้แล้วว่าเราสามารถจัดการกับวาฬสเปิร์มได้แล้วคุณผู้ชมอ่าแต่ทีนี้ผมก็อยากจะรู้ว่าเราจะต้องใช้กี่เวลนะครับถึงจะสามารถดูดวาฬสเปิร์มตัวนี้ได้ <laughs> นี่โอเคได้กี่เวลคุณผู้ชมสามสิบหกเวลกำลังจะกลายเป็นอ้ากำลังจะกลายเป็นพระเจ้าแต่ตอนเนี้ยพระเจ้ากำลังจะโดนเล่น <laughs> ถ้าไม่ดีถ้าไม่ดีโอ้ยดีนะหันได้ก่อนคุณผู้ชมมาเกือบ <laughs> อย่าเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วผมเห็นนะผมเห็นก่อนครั้งนี้ไม่มีทาง เกือบลืมหายใจคุณผู้ชมแต่จังหวะหายใจว่ายลงมาอ้าวว่ายหนี
Seventy-five years later.
เอาละครับคุณผู้ชมหลังจากที่เล่นมาสักพักใหญ่ตอนนี้ผมสามารถดูดวาฬสเปิร์มเข้าท้องได้แล้วนี่เราเกิดช้าซะด้วยเกิดให้มันไวๆกว่านี้ไม่ได้หรือยังไง โอเคหายใจนะครับนี่เอาละประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเลเวลห้าสิบผมขอไปลองกับเมกาโลดอนดูหน่อยละกันจริงๆต้องลองเหรอไม่ลองก็น่าจะรู้ <laughs> เอาอีกแล้วกัดข้างๆแบบนี้ผมจะหันยังไง อ่าเจอแล้วแหมขอดูดก่อนเอาเหมือนจะยังดูดไม่ได้ฮะเดแต่วาฬสเปิร์มดูดได้อะไรครับเนี่ยอย่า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  <laughs> แหมให้ตายสิทำไมเมกาโลดอนผมยังดูดไม่ได้หรือดูดไม่โดนคุณผู้ชมเดี๋ยวขอลองอีกที ขอดูดแล้วครับคุณผู้ชมอ้าวยังดูดไม่ได้ <laughs> แต่วาฬสเปิร์มตัวเมื่อกี้นี้ดูดได้ทั้งๆที่หัววาฬสเปิร์มมันใหญ่กว่าอะไรครับเนี่ยคุณผู้ชมผิดเพี้ยนกันไปใหญ่แล้ว <laughs> ไม่ใช่มันต้องดูดได้สิคุณผู้ชม อ่าต้องใช้เลเวลหนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงจะดูดได้ <laughs> อีกหนึ่งตัวตรงนี้คุณผู้ชมทำอะไรทำอะไรอ้าวหงายท้อง <laughs> ดูดเข้าให้คุณผู้ชมนี่ได้มาหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับเกิดตรงนี้อีกไหม อ่ามาเกิดอยู่ตรงนี้ก็ว่าอยู่หาไม่อาคือ เมื่อกี้ยังอยู่ข้างหน้าผมอยู่เลยอยู่ๆวาบขึ้นมาบนหัวผมเฉยเป็นไปได้ <laughs> นี่ ดูดเข้าให้ ได้มาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเวล เอาอีกแล้วคุณผู้ชมตัวงออีกแล้วงั้นผมขอลากขึ้นมากินบนน้ำเลยนี่อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า